วิดีโอสุดแสนฟินที่ต้องห้ามความรู้สึกฟินเด็ดขาด เพราะเมื่อใดก็ตามที่รู้สึกคุณจะต้องกินพริกหนึ่งคำ แล้วมาดูกันว่าผมจะผ่านมันไปได้ยังไง นั่นแหละครับทุกคนหลังจากที่มีเสียงเรียกร้องกันมานานว่า พี่ไม่เคยทำคอนเทนต์แบบ challenge จริงๆสักครั้ง เพราะมันไม่มีบทลงโทษ อย่างนี้ชีวิตพี่ก็ไปเรื่อยๆ <laughs> ก็ได้ <laughs> ผมมีพริกครับ คุณมีเบอร์โรงพยาบาลให้ผมหรือเปล่าแค่นั้นเอง เมื่อใดก็ตามที่ผมฟิน ไม่ว้าวนะทุกคน เอาแบบฟินแบบรู้สึกว่า อืม นี่แหละมันเป๊ะซะเหลือเกิน ผมจะกิน คุณลองพยายามมากับผม และกดไลค์ด้วย ถ้าเกิดว่าคุณแพ้นะครับ ถ้าไม่แพ้ก็กดไปเถอะ ถือว่าให้กำลังใจกัน อืม มาดูกันว่าเราพบเจอกับอะไร หลังจากไม่ได้ทำนานนะ ต้องมีหลายคนคิดถึงบล็อกช้าพี่ช้า เออ หลังๆเริ่มดูตอนนอนไม่ได้เพราะผมเสียงดังใช่ไหมคลิปนี้ถือว่าเบาๆ สมกับที่เราฝึกฝนกันมานานแรมปี ถอดหลอดไฟ ปุ๊บปั๊บดึงครับเรียบร้อย ไม่ฟินนะครับ มันออกมาง่ายเกิน มันต้องใหญ่กว่านี้ เนื้อ มากุโร่ ทูน่า ขนมว่ะ ฮะ ใช่ไหม <laughs> มันคือขนมเหรอ น่าจะใช่แหละ ทุกคนคงมีความสุขนะครับ กับการที่ได้เห็นผมเหงื่อซกตลอดคลิป คลั่ง น่าจะเป็นลวดลายที่แปลกๆนะ ลายเกล็ดหิมะ แบบที่เคยเห็น แต่เป็นสีอื่นด้วย นี่สีขาวเบาไปเลย วิธีการทำเส้น ผมเคยได้ยินนะครับ คือเหมือนกับมันร้อนมาอยู่แล้ว แล้วก็เอามาน็อกน้ำเอา เอาไปใส่น้ำซุปกระดูกหมูอะไรแบบนี้น่าจะอร่อย ปั้นดินเผา อ๋อเขารูดเป็นรูปทรง เอออุ้ย คือเราทำดีๆก็ได้พ่อแก <laughs> การกินพริกเยอะๆเนี่ยมันส่งผลให้ร่างกายมีอุณหภูมิที่เผาผลาญเยอะขึ้น อาจจะลดความอ้วนให้กับเรา แต่ผมก็ไม่ได้อ้วนขนาดนั้นมั้งทุกคน ไป ชีสอู้ให้เยอะมากอย่าบอกนะหมูกระทะเลย เออ ไม่น่าเลย ทุกคนจะจบคลิปไหมเนี่ยเอาดีๆมีตัวช่วย <laughs> ไหมพรมนะครับอันนี้เคยเห็นอยู่เป็นดอกดอกดวงดวงอันนี้อาจจะเป็นภาพคุ้นๆสำหรับใครที่มีสวนหน้าบ้านใช้งานได้ดีมาก ทุกคนผมอาจจะยิ้มน้อยๆหน่อยคลิปนี้แมกนีโตในชีวิตจริง feeling เดียวกันเลยนะครับ เหมือนแบบเป็นโรงงานขยะเนาะคือหลังจากเขาเผาเสร็จเนี่ยเขาก็จะเอาเหล็กแยกชิ้นแบบนี้ อืมคลึกยืดเป็นชีสไส้ไข่เค็มของไทยเหรอ ตัดแป้งครับ เอาไปทำลูกชิ้นไปทำโรตีอะไรอย่างงี้ได้ไหมเป็นเครื่องแบบเฉพาะมองๆแล้วเหมือนไอติมเลยอะคืออะไรอะอ๋อเป็นแป้งวางไปเหมือนพวกเต้าหู้อะไรอย่างงี้อ๋อน่าจะเป็นไส้อัญชันนะครับใครที่ชอบสีม่วงอาจจะแพ้กับอันนี้ก็ได้โอเคขนมปัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันคือยางพาราเหรอเนี่ยฮ่ามันคือพริกอะรอบหลังเราเอาเปรี้ยวๆไหมเอาเปรี้ยวๆดีกว่าเนาะใบพายครับอ๋อเป็นแบบไฮดรอลิกเขาเรียกนะ hydro dip อย่าดึงขึ้นมามันจะสวยเกินวิธีการทำลูกเต๋าเดี๋ยวมันใช้ความร้อนหรือเปล่า <laughs> เรียบร้อยฮะ ฟิน <laughs> พอเม็ดเล็กๆได้ไหมเมื่อกี้มันใหญ่ไป <laughs> มะเขือเทศเหมือนเป็นของเล่นเด็กมาดูใหญ่ไปเนาะ นับรวมกันทีเดียวเลยได้ไหมอะติดไว้ก่อนเมื่อกี้สอง เรามีภูมิต้านทาน โอเคปกติ โอ้โห หน้าแทบแหงนตะกี้ อ๋อห่อพริก อืม เต้นไปเลยครับทุกคน เออโอเคยอมอันนี้ผมว้าวจริงนะทุกคนดูเป็นแผ่นเท่ากันหมดเลยติดไว้สี่จากไม้แผ่นธรรมดานะด้วยความเร็วนะครับแล้วก็เครื่องข้างๆเนี่ยมันก็ค่อยใสใช่ไหมอย่าบอกนะก็ทำเป็นเหมือนเหรียญไม่รู้ดูไม่ทันถือว่าไม่นับเกือบไปผมเคยดูบาร์เทนเดอร์นะครับอุ้ยอันนี้มีดสวยจริง เอามาแบบนี้ได้อย่าให้เห็นผลลัพธ์ถ้าเห็นผลลัพธ์มันโคตรฟินผมพูดตรงๆมันคืออะไรอ่ะหญ้าอ่อนหรือว่าหน่อไม้เดี๋ยวมันเสียวฟันปะเนี่ย กีวีใช่ไหมเขาทำเป็นกีวีทุกคนช่วยผมด้วยทุกอย่างมันมาเร็วมากให้ตายเถอะผมติดไปห้า อือ เออพอได้ตะกี้ผมเคยเห็นอยู่แต่อันตรายกว่านี้นะครับเขาไว้ผ่าไม้ผ่าฟืนเพราะว่าต่างประเทศเนี่ยหน้าหนาวมันหนาวมากๆเขาอาจจะต้องใช้ฟืนแบบนี้สำหรับบ้านที่ไม่มีฮีเตอร์นะยิงเพื่อลูกแม็กเหรออุ้ยอันนี้ผมนึกถึงวันวานเลยนะครับไม่ได้ว้าวนะหรือว้าวเวลาเขาหั่นหยวกกล้วยให้หมูกินอะอย่างฟินนะครับ แต่นี้เบาๆช้าๆผมว่าไม่โอเค <laughs> อันนี้ผมแพ้เพราะว่าผมชอบมะพร้าวมากทุกคนเวลากินมะพร้าวแบบนี้เลยนะครับเพราะรู้สึกตอนตักเนื้อมันออกมาเหมือนกินไอติมแต่ไม่ใช่แล้วเนื้อมันมันมากหิวมะพร้าวเลยอ๋อเป็นที่โม่นะครับถ้าเห็นตอนเสร็จหมดอ่ะมันจะมีพวกน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยออกมานะครับแล้วบอกเลยเห็นแล้วเผ็ด อะไรเนี่ยงานศาลเจ้าเหรออันนี้ก็โปรยตังออกมา <laughs> เบาๆนึกว่าดังกรอกนี่กรีดยางครับผมสำหรับใครที่ไม่เคยเห็นนะคนที่กรีดยางสวยๆเนี่ยฟินแต่เหนื่อยอันนี้เหนื่อยเอ้ยมาแนวเดียวกันหมดเลยอันนี้พอได้นะโอเค น้องหกคำละกันไม่น่าโผล่มาเลยไอ้แพนด้าไอ้ ทุกคนผมแสบท้อง <laughs> คือถ้าผมกินตลอดทุกครั้งที่ผมว้าวรับรองไม่ถึงปลายคลิปผมอ้วกก่อนแน่ๆไปฮะแกรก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 สวยงามมากแต่จะเอามะพร้าวไปทำอะไรต่อเนี่ย <laughs> เหมือนโดนเย็บหนังหัวตัวเอง ฮะยังไงนะได้เป็นกลมๆเลยเรียบร้อยแปดอันนี้ดูดปะเหมือนดูดฝุ่นเหรออ๋อไม่ใช่เหมือนมันดึงขึ้นแล้วมันก็ไปเข้ารูปกันพอดีผมไม่แน่ใจว่าศัพท์ทางช่างเรียกว่าอะไรของอะไรอะ แวบๆมาซะไวเลย เตาปฏิกรณ์อะไรปะเนี่ย หุ้ยอันนี้น่ากลัวอ๋อมันคือเครื่องยิงไฟเหรอหูสวยมากยอมยอมยอมเดี๋ยวพี่กินคำนี้ให้โดราเอมองอังอังอังอย่าแตกอย่าแตกถ้าแตกผมแตกโอเคอ๋อเครื่องปั่นเนี่ยนี่เคยเห็นนะครับที่พอปั่นเร็วๆแล้วเหมือนมันขาดเองเฉยๆอ่ะใบพัดมันหมุนเร็วเกิน อืมอันแรกฟินกว่านะอันนี้มันมีการแบบบักบากรอยตรงนี้ด้วยก็เลยไม่ดีวิธีการทำมีดคมเหรอว่าทำลายมีด ซึบซึบ เบาๆผมว่าผมชอบหญ้าเขียวมากกว่าอันนี้ก็ดูเป็นนวัตกรรมดีอ่ะ เกือบไป เห็นแค่รอยถักนะผมไม่เห็นความแตกต่างเลยเอาจริงๆป่ะแต่ถ้าเราอยู่ข้างหน้าเครื่องทอมันจะเห็นแบบซึบซึบซึบเข้ามาใกล้ๆใช่ไหมครับมันก็อาจจะฟินเราก็โดนกันไปเก้าคำนะครับพี่คิดว่าหนึ่งเม็ดต่อสามคำเก้าคำก็สามเม็ดเพราะงั้นจัดไปเดี๋ยวจะหาว่าพี่จิมคนไม่จริงแล้วดอนี่ครับผมสามเม็ดนะทุกคนเดี๋ยวผมจะลองเคี้ยวถ้าไม่ไหวผมขออนุญาตคายทิ้งนะครับเอาจริงๆเลยเพราะว่าถ้าเราไปล้างท้องเนี่ยมันก็อาจจะ เออโหดร้ายเกินไปแล้วผมเป็นคนกินเผ็ดไม่ค่อยได้อย่าหาว่างูงี้เลยลองดูครับให้มันซึมซับ อือหือ หวานกลมกล่อม อืม <laughs> สำหรับใครที่มีความเมตตานะครับขอให้พระเจ้าอวยพรทุกคนแล้วก็คุณผ่านหรือเปล่าฝากคอมเมนต์ที่ด้านล่างด้วยไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกคนมากไม่ดราม่านะครับ